ก็สวัสดีนะครับ มิตรรักและแฟนเพลงนะครับ เอฟ ซี เป็นที่รักนะครับ พี่น้องป้องปายนะครับ มิตรสหายทุกคู่ทุกคนนะครับเด้อเออก็ กำลังตะเตรียมอุปกรณ์นะครับเออเตรียมอ่า เตรียมเตรียมอะไรเตรียมทอยนะครับ เพราะว่ามองดูแล้วมันต้นใหญ่ๆนะครับเออก็เมื่อเช้าก็ตับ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 นะครับส่งให้อ่า พานผึ้งนะครับ ทางลพบุรีนะครับยี่สิบตัวเสร็จก็เตรียมตัวออกมานะครับ แล้วก็มีน้องอีกท่านหนึ่งนะครับโอนมาว่าเอาสามสิบตัวนะครับ ก็ยังไม่ได้ตีพรุ่งนี้เช้าจะตีให้นะครับ แล้วก็ เลยออกมาหาผึ้งนะครับ ก็เรียกว่า รังใหญ่นะครับรังงามนะครับ ก็จะขึ้นไปดูนะครับว่ามันจะได้อะไรหรือเปล่า จะได้รังไหมจะได้น้ำไหมนะครับ หรือว่าจะขาวอักลากไหมนะครับ คิดว่าก็คงจะอักลากนะครับ ก็ ชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี อ่า ทุกทุกที่ทุกๆคนนะครับอืม เอฟ ซี อ่า กัมพูชา เอฟ ซี อ่าลาวนะครับ เวียดนามนะครับเอออินโดนีเซียนะครับ โคลัมเบียมอนโดวานะครับ แถมอ่าเปรูนะครับปาราไฟ <laughs> นะครับเวเนซุเอลาด้วยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ชีวิตก็แบบนี้แหละครับ เช้า อ่าก็ตีทอยสายๆก็ออกมาหาผึ้งนะครับ อย่าลืมนะครับกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปจะได้รับชมนะครับครบเคิบก็พร้อมอุปกรณ์ก็พร้อมนะครับ มานั่งเช็คดูนะครับ ขาดเหลืออะไรไหมเดี๋ยวเราขึ้นไปชมกันด้านบนนะครับ ว่าเออมันจะสวยไหมมันจะงามไหมนะครับ มันจะพอได้หรือเปล่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมกัน ครับ มองหา เหลี่ยมที่ขึ้นนะครับ ต้นใหญ่เถอะ นะครับ ต้นเรียบต้นไฮนะครับ เหลี่ยมไหนล่ะเนาะครับ โอ้ มองหาที่เกาะนะครับ ว่าจะเกาะขึ้นมองไหน อู้นี่ครับ หลังงามๆนี่แหละครับ อ๋อครับขึ้นไปรุ่นกัน เป็นแผลนะครับน้ำที่ดีบ่ น้องๆโทรมามีแต่โอ้ยน้ำมียังลุงเอ้ยกันนี่น้ำยังดีเลยวะ เจ้าของไม่ได้น้ำจากทีนะครับมื้อนี้แหละนะครับเออที่เป็นมือของลุง อืม ต้องถอยน้อยช่วยครับ โอ้ยร้อนครับมื้อนี้ ร้อนคักๆแม่นฝนที่มาอีกบ่ ครับ ไปครับขึ้นไป ดื่มต่อหน่อย โอ้ย ปูดปันไดอู้ หัวปูดปูดก็ไม่ได้เนาะ แหม่ อ่า ครบ ติดดีแท้ อ่ะเข้าไปขึ้นไปข้างถึงกัน ครับ อ่ะครับผม เก็บผึ่งลังก่อนเดี๋ยวค่อยไปเบิ้งผึ่งน้ำ นะครับขาวอยู่ บักไงอ่ะนะครับนี่ นี่ เก็บผึ่งลังก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปเก็บผึ่งน้ำ เออ เป็นไดเนาะหัวมีบ่หัว นะครับขาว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 ถือใจอยู่ครับผม โอ้ยครับ อ่ะ เออ ไข่อยู่นะครับครั้งนี้ เออคืออยู่ครับขาวอยู่ นะครับ มักอยู่ครับ <laughs> ผู้ใดบ่มักเนาะขาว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 อากลากอากลากแบบนี้เนาะครับมันก็ต้องมักเลยธรรมดาเนาะครับเนาะเอออย่าลืมด้วยครับเด้อเป็นกำลังใจให้แน่นะครับพันเถ่าพันชลานะครับหากินไปนะครับอืมคุณเฮาก็ยังว่านะครับหาอยู่หากินบ่คือกันนะครับเออจังใดก็ฝากฝากด้วยครับเด้อคอมหมอคอมเมนต์ก็จัดมาครับผมผมรับเบิดละครับ ทั้งอัน ทั้งทั้งชมทั้งตินะครับเออเพราะว่ากันนะครับเออครับเดี๋ยวผมวางกล้องกันครับผมผมจิตัดเด้อพี่น้องเด้อครับ เบื้องหังนี้เราก็จะเบื้องหังต่อไปนะครับจะไปไล่ผึ่งน้ำน้ำเขาจาก อันบาทนะครับจากบ่บาทละครับสองบาทสามบาทจนแรงพุ่นละ อ่ะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเมียนกันเด้อครับเด้อตัดก่อนตัดก่อนครับ ทิ้งเชือกก่อนครับ พายลงมันที่ซ้ำเบิด อ่อนๆ เชือกอย่าลืมเลยครับเด้อเชือกนี่สำคัญครับเพราะอย่างเพราะว่าอันพายลงมันยากครับขึ้นต้นไม้ลงต้นไม้ยากครับ มีเชือกโยงลงเลยให้มันเรียบร้อยทีเดียวครับ เวลาเขาลงเขาก็ถอดถอยถอดหยังมันก็สะดวกนะครับอย่าไปพายลง เมีย <laughs> เมียพร้อมครับหนักพร้อมเออ เอา จังไดหักบ่นี่ ไว้ใจบ่ได้ดอก กิ่งไม้แห้งนะครับ มัดโยงก่อน ใส่ถุงมือนะครับเพราะว่ามันตอดเจ็บ ลูบเบิ้งหัวน้ำก็นะมีน้ำบ่ เขามีน้ำกันคมๆเลยเลยครับแต่ว่าผมก็จะไปไล่ผึ่งน้ำอยู่ครับเออน้ำผึ่ง อันก็ อยากได้อยู่เด้ครับบ่แม่นอยากได้แต่ลังนะครับแต่ว่าลังก็ออกตัวง่ายครับออกตัวปิ้วๆเลยนะครับเอาแท้ๆนี่ลังนี่ผมบอกเลยครับมันแพงกว่าน้ำอีกพร้อมเนี่ย แต่ว่าคนก็บ่เข้าใจเนาะครับเนาะ เออ โอ้ เห็นบ่ครับเห็นดูเนาะ โอ้น้ำมีบ่ ไม่บ่น่าพลาดได้น้ำ คลิปก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับเด้อผู้ใดอัน เข้ามาก็นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้เลยนะครับเออที่สำคัญอย่าลืมกระดิ่งนะครับ กระดิ่งแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับอืม เอฟ ซี แอนพี่น้อง ที่เข้ามาใหม่ๆก็อย่าลืมด้วยครับเด้อ ฝากฝาก งานของพานชลาพานพึ่งพงศธรประแดก พานผู้ซึ่งหน้าตาดีที่สุดในประเทศไทย <laughs> บ่มีแนวว่าแล้วเนาะเฒ่าเอ้ย โอ้ยได้งามดีเถอะเว้ย งกพร้อมเด้อดิเจ้าเบิด เชื่อเดียวเลย ใส่กระเป๋าบ่ได้เด้ใส่ไอ้ย่ามบ่ได้ มีขี้ม้วนน่าจะมีน้ำเนี่ย ครับผม อันนี้เด้อครับงามงามงามขนาดนะครับมักขาวอักหลักแหละอันนี้ก็ประมาณสองโลครับถ้าใจดำๆนี่ก็ได้พันหนึ่งเลยครับ <laughs> แต่ว่าผมน่ะเป็นคนใจบ่ดำนะครับก็ สงสารน้องนุ่งที่ว่า เป็นพี่ออดอกกันเด้อผมก็ลดราคาให้นะครับแต่ว่าเอาไปขายต่อก็บ่ว่ากัน นะครับ ก็บ่ว่ากัน เพราะว่าน้องเขาก็ซื้อหาประจำ โอ้ ใส่ยากเลย งกเนาะ ปาดแผ่นน้อยๆก็บ่ปาด บ่ครับผมมักแผ่นใหญ่ๆ แล้วก็ใจเย็นๆครับ ค่อยใส่ไป ปัดที่นี่จะเบื้องน้ำครับเทียมันมีน้ำเด้อ ห้อยไว้ก่อน อันนี้มันบังแท้นั่นผมว่าแล้วบ่ พึ่งบ่ได้เด้อครับเด้อไม้แห้งนี่ นะครับอันตราย อย่าไปจับมันเด็ดขาดคันว่ามันบ่คือก็อย่าไปจับครับ ผมจะลูบเบื้องน้ำ เตรียมใส่น้ำขังนึงเด้ ใส่บ่ โอ้ แม่น น้ำดอกยูคาขาวจึงครึ่งบ่ การขึ้นต้นไม้ก็คือกันครับ จังไดก็อย่าประมาทครับ ค่อยขึ้นค่อยนั่นไปครับว่ามั่นใจอย่าไปขึ้น อ่ะตักไว้ก่อน เบิ่งดูโอ้น้ำไขอยู่ครับ เนี่ยผมว่าลักษณะเนี่ยนะครับ บ่เกิน บ่เกินอาทิตย์นี้ครับน้ำที่ดีนะครับมันพึ่งนี่เห็นบ่นะครับ นี่นะครับบ่เกินอาทิตย์นี้หรอกครับได้ดีแท้ๆโอ้ยไหลจกๆนะครับน้ำบ่ค่อยเหนียวปานใด นะ ก็มีแน่นะครับ ถ้าว่าย้ำน้ำดีๆเนี่ยถุงสวมปั๊บเด้ครับนี่ เออ อันนี้ก็บ่เป็นหยังครับ ปั๊บ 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 โอ้ เริ่มไข่ตัวน้ำนี่ เริ่มคือเริ่มคือนะครับน้ำนี่ เอออ่ะครับผม พอได้นะครับแต่ว่าลังเนี่ยเปี้ยครับลังนี่ มีเวลาก็จะพาไปขึ้นลังใหม่อีก ไปล่ะ เออคลองนั่นไว้ มีดครับแนวลืมประจำเนี่ยมีดนี่ โอ้ย ผู้ประชำหนอกชำนาญนี่อยู่นานก็บ่ดีนะครับมันตะคริวกินเด้อครับเด้อขึ้นต้นไม้เนี่ย ครับ แต่ว่าเขาบ่ชำนาญนี่อย่าไปอยู่โดนครับรีบขึ้นรีบลง ผมนี่เที่ยวก็ มีคือกัน นะครับบางทีก็ เป็นเพราะว่า เราอาจจะดื่มน้ำน้อยนะครับน้ำนี่ไม่ได้นะครับเกลือแร่นะครับเออถ้ามีนี่ โอ้มันจะดีมากนะครับมันช่วยเรื่องความสดชื่นของร่างกายเด้อครับเด้อเออหันหน้ามาคุยกันเนี่ย นะครับ เป็นไดบ่ก็อยากคุยกันเลย เออ เออ ครับ โยงลงมันง่ายครับเวลาเราลงถอดทอยนะครับเออลังก็ไม่ช้ำน้ำก็ ไม่หนักนะครับเพราะว่าเราลงตัวเปล่านะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปชมรังต่อไปนะครับเออไป เอาจังไหนล่ะนี่ เอากล้องลงไปก่อนดีกว่า เอาครับไป ลงต้นไม้ลงต้นไม้ครับผมโอเคโอเค ครับเตรียมตัว จะเอารังที่สองนะครับอืม ดื่มกาแฟ นะครับเอาแรงก่อนนะครับเออ รังที่สองก็พองามๆนี่แหละครับเออคิดว่าบ่ขาดดอกครับ สี่ห้าร้อยบาทพอได้เนาะเดี๋ยวผมจะอัน ให้เบิ้งนะครับเบิ้งมันอยู่สูงเติบอยู่ถอยอีกแล้วครับเห็นบ่ งามอยู่ครับ คิดว่าเต็มแล้วนะครับเออเต็มแผ่นเขาอากลากแล้วละนะครับเนาะ อย่าบวกนะครับถ้าบวกนั้นเหนื่อย นะครับมีทอยใช้ทอยดีกว่านะครับ ดูเนาะ นะครับ ทอยจากสิบตัวทุนทุนแรงเนี่ยนะครับ ไปครับผม บ้าพลังเลยครับ มีทอยตีทอยเลยครับผ่อนแรงผ่อนแรงโอ้บ้าพลังหลายไม่ไหวหรอกครับ ไม่ ลงหรือเปล่า ว่าพลังมันไม่ไหวนะครับมันเหนื่อย เอาตีง่ายขึ้นง่ายสบายใจนะครับ มันไม่เหนื่อย พอแล้วว่าหมุนกันหน่อย โอ้มีลงนะครับ ลงไปกวนด้วย ระหว่างที่ทอย จักกี่ได้หยังบ่ครับ ขนาดมีทอยช่วยผ่อนแรงนะครับ ก็ยังเหนื่อย ถ้าขึ้นโดดๆเราไม่ต้องถามนะครับ โอ้ คือบ่ขึ้นไปเบิ้ง โอ้ ไม่เห็น ระวังนะครับ โอ้ครับได้ อยู่ครับอากาศอยู่นั่น แต่ว่าหังบ่ใหญ่ปานใด หังไม่ค่อยใหญ่นะครับ โอ้ โอ้ เดี๋ยวฝั่งนี้ก่อนครับ โอ้หัวปูดปูดด้วยนี่ นะครับ ตรงนี้น้ำตัวนี้ ลงไปกวนพร้อมด้วยนี่ ครับตอนตีถอยขึ้นมานี่ โอ้กิ่งไม้ตาย กิ่งไม้แห้ง เว้ยนี่น้ำครับ เดี๋ยวครับ ขออนุญาตทิ้งเชือกก่อน ขาลงที่ได้ถอดถอย ตีถอยขึ้นมา ผ่อนแรงประมาณจะ หกเจ็ดตัวนี่แหละครับ เอาแรงบวกหลายก็บ่ไหวเด้อครับเด้อ มัน ห้วน นะครับสู้บ่ไหวดอกอากาศแบบนี้ สู้อากาศบ่ไหว มีถอยก็ถอยตีผ่อนแรงครับ มาพันกันเด้อ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เฮ้อเฮ้อ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ขออนุญาตแต่งตัวครับ เอาหนึ่ง ฮุบ โอ้นี่ครับงามเติบอยู่ โอ้ เอาย่าม หาย่ามผมเห็น โอ้ย ขี้ม้วนขี้ม้วนทิ้งไหน โอ้ขี้ม้วนหลาย ทุบทุบ ทั้งละหน่อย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 ครับ ครับ โอเค ได้ละ มีดมีดมีดอย่าลืม ให้มันถุงเดียวกันนี่ ครับผม ที่ลองเช็ครังที่สามดูนะครับว่า มีอ่ารังไหมนะครับ เป็นหรือยังนะครับจะได้ไหม นะครับรังที่สามนะครับก็แอ่แร่แหละครับมองดูก็ เหมือนจะได้นะครับแต่ว่าไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเขาต้องขึ้นไปเบิ้งแล้วครับมันจังไดได้บ่ได้นะครับ เฮ้ย เย็นแล้วก็ยังร้อนอยู่ นะครับนี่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 นะครับชี้ถูกไหนไหนชี้ยังก็นี่นะครับเออนะครับลองเบิ้งที่ครับมันจะมีน้ำมีรังบ่นะครับมันจะเป็นลูกเป็นรังบ่นะครับมันจะได้บ่พอได้ไหมนะครับอืมเอาลองเบิ้งลองเบิ้งลองเบิ้ง ไปครับไปลองเบิ้ง ได้บ่มีหยังบ่ นะครับมันต่ำๆก็เลยลองเบิ้ง ลังเทียมันสิได้ไปจังใดล่ะไปที่นี่ โอ้อันนี้ไปได้บ่ไปบ่ได้ ต้องไปจากทางนี้ โอ้ ทำลงทำลง นั่งกงโอ้ยิงไม่แข็ง โอ้หนาแท้ ครับ เดี๋ยว อนุญาตใส่ถุงมือดีกว่านะครับ เอ้ย ลองปัดเบิ่งครับ เทียมบ่เห็นถือควัน อู้ ว่าจะบ่มีหยัง มีกันตัวนี้ พุ่นน่ะ เออก็พอได้อยู่ตัวช่วยบ่ได้ดอกแบบนี้ น้ำหน่อยๆ มีดจ้ามีด น้ำหน่อยๆ อืม อ้าว ไม่ได้ปาดหิน อย่าบอกนะว่ารู้ตุ๊บ เออปัดมีดไม่ถนัด นี่ โอ้ได้กันเด้อ นึกว่าไม่ได้ น้ำน้อยๆก็สะสม อู้ น้ำไหลกันเลย เชือกก็ไม่ได้เอาขึ้นมาโอ้ นะครับคิดว่าจะไม่มีอะไร จังไดแล้วเนาะนี่ มันคืออยู่ตัวครับตอนแรกนึกว่าจะจิบ่ได้ก็ได้ขึ้นตัวนะครับเนาะลูกก็เป็นกิโลน้ำก็ไข่อยู่น้ำก็นักดีอยู่นะครับเออเอาไปครับลงต้นไม้มีเวลาสิพาไปเบิ้งหังต่อไปอาจจะมีรังที่สี่ที่ห้าครับผม ห่วยเห็นว่านี่น้อยเก่าเรื่องคือกันเด้อนี่ <laughs> เรียกว่าบ่เอาเรื่องเด้อ นะครับนี่ ตอดดีกันเลย นะครับ เห็นว่านี่น้อยคอยกระตอดเป็นเด้เสียงว่า <laughs> โอ้ อะ โอ้ยเมื่อยครับถอดหน้ากากไม่ได้เลย ใส่ตับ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 มันลงมาตั้งแต่ตอนขึ้นเลยครับเออตอนตีท้อยขึ้นเลย ไอ้พึ่งถือฝนถือล้มเนาะครับมันตื่นเอออ่ะครับผม จังไดก็ฝากเลยครับเด้อกินเกสรปลาพันผึ่งพงทสานปลาแดกนะครับกับช่องกินเกสรปลานะครับมักถือเอิกถือใจก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อนะครับเพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับจะได้รับชมกันนะครับเออขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็โอเคนะครับสวัสดีครับผม